สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟจากเว็บน้องไอทีดอทคอม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรมจัดเตรียมข้อมูลใบแนบ RD Prep ของกรมสรรพากร โดยก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปไปแล้ว 1 คลิปนะครับ เป็นการติดตั้งโปรแกรมแล้วก็การแก้ไขปัญหาการเปิดใช้งานโปรแกรมแล้วติด Admin ซึ่งเวอร์ชันในคลิปจะเป็นเวอร์ชัน 1.1.2 ซึ่งหลังจากโพสต์คลิปไปทางสรรพากรได้ปล่อยเวอร์ชัน .1.1.3 ออกมาทำให้หลายคนที่ทำเหมือนในคลิปแล้วใช้งานไม่ได้สำหรับคลิปนี้จึงจะมาอัปเดตขั้นตอนการติดตั้งอีกแบบเพื่อให้กับคนที่ติดตั้งแล้วใช้งานไม่ได้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอลบโปรแกรมออกก่อน โดยเปิดไปที่ Control Panel แล้วก็เข้าที่ Uninstall โปรแกรม คลิกขวาที่ไฟล์ RD Prep แล้วก็ Uninstall กรอก Password ของ User Admin ในเครื่อง แล้วก็ กด Finish ทีนี้ก็ดาวน์โหลดโปรแกรมมาใหม่ครับ หลังจากดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วให้เปิดไปที่ไดร์ C ครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วผมแนะนำให้ติดตั้งที่ไดร์ D มีหลายคนบอกว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่ไม่มีไดร์ D มีเฉพาะไดร์ C ดังนั้นคลิปนี้ผมจึงจะทำตัวอย่างการติดตั้งในไดร์ C ซึ่งคอมพิวเตอร์ระบบ Windows ทุกเครื่องจะมีไดร์ C อยู่แล้ว ดังนั้นสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลย โดยให้เปิดเข้าไปที่ไดร์ C ก่อน จากนั้นให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็กำหนดชื่อเป็น e-filing กำหนดชื่อโฟลเดอร์ใหม่เป็น e-filing แล้วคลิกขวาที่โฟลเดอร์ e-filing เลือกที่ Property เลือกไปที่แท็บ Security แล้วคลิกที่ปุ่ม Edit เลือกไปที่ User Group แบบนี้ แล้วคลิกที่ Allow หัวข้อ Full Control แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค คลิกปุ่มโอเคอีกครั้ง จากนั้นก็ไปติดตั้งโปรแกรม เปิดไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ไว้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ติดตั้งโปรแกรม คลิกที่ปุ่ม I agree เลือกที่ All User คลิปนี้ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการทำคลิปแล้ว 1 คลิป ดังนั้นขั้นตอนก็น่าจะคุ้นเคยกันดี เลือกที่ All User นะครับ คลิกที่ปุ่ม Next กรอกรหัสผ่านของ User Admin ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ แล้วคลิกที่ปุ่ม Yes เลือกที่ I agree อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Browse ตรงนี้ให้ไปเลือกที่ Drive C โฟลเดอร์ e-filing ที่สร้างกันไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค ใน Path Description ตรงนี้ก็จะแสดง Drive C แล้วก็โฟลเดอร์ e-filing ที่เราสร้างกันไว้ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Install ครับ ให้เอาเครื่องหมายถูกที่ช่อง Run RD Prep ออก แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Finish จากนั้นให้เปิดไปที่เว็บ จากนั้นให้ Copy คำสั่งสำหรับคำสั่งตัวนี้จะอยู่ที่หน้าเว็บนะครับ ใต้คลิปจะมีลิงก์เข้ามาให้ Copy คำสั่งนะครับ สังเกตตัวนี้ครับก็คือ Drive C ที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ Drive C แล้วก็โฟลเดอร์ e-filing ที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้รอ แล้วก็โฟลเดอร์ของโปรแกรม ให้ Copy คำสั่งตัวนี้ไป แล้วไปคลิกขวาที่ shortcut ของโปรแกรม เลือกที่ Property ในช่องของ Target ให้ลบออกหมดแล้ววางคำสั่งใหม่ลงไป แล้วให้เราคลิกที่ปุ่มโอเค คลิกที่ Continue จะมีหน้าต่างถามรหัส User Admin ของเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กรอกรหัสผ่านของ User Admin ไป แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Yes จากนั้น shortcut ของโปรแกรมจะไม่มีสัญลักษณ์โล่ที่ shortcut แล้ว ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ shortcut โปรแกรมขึ้นใช้งาน ก็จะเข้าใช้งานได้โดยที่ไม่มีหน้าต่างถาม password ของแอดมินแล้วสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะทำตามแล้วสามารถใช้งานได้ทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ